สวัสดีครับวันนี้เป็น ไมค์ของ Franken นะครับไมค์กลองนะฮะตัวล่าสุดที่ทาง KimlengAudio เขาได้ ผลิตขึ้นมานะครับอันนี้เป็นครั้งแรกนะครับยังไม่ได้ลองนะครับ ยังไม่ได้จำหน่ายอย่างเป็นทางการด้วยนะครับเป็นล็อตแรกที่สั่งมานะครับ อันนี้นะครับ FTM 11นะครับผม Dynamic นะครับ Dynamic Microphone อันนี้เป็น FT ก็น่าจะย่อมาจากน่าจะเป็นทอมนะครับอันนี้จอทอม เรามาดูข้างในให้อะไรมาบ้างนะครับอันดับแรกเลย นี่ครับ วัสดุก็โอเคใช้ได้นะครับแล้วก็มีเป็นตัวจับมา2แบบนะครับ เรามาดูข้างในก็มีก็ไม่มีอะไรนะฮะ กระเป๋าก็ หนังนะฮะดีครับ ส่วนตัวไมค์ ดูในรูปเหมือนใหญ่นะครับแต่ตัวจริงไม่ได้ใหญ่นะครับผม แกะดูด้านใน นี่นะครับเป็นหัวไมค์นะฮะ เขียนข้างในด้วยนะครับผม อันนี้ วัสดุดีเลยนะครับ ไม่ใหญ่นะฮะดูในรูปเหมือนใหญ่ก็ฝ่ามือนะครับผมตรงนี้ก็จะเขียนนะครับ เขียนบอกนะฮะถ้าจะดูมาว่าไมค์เป็นไว้ใช้สำหรับอะไรก็อ่านตรงนี้นะครับ FTM 11นะครับผมนี่นะฮะ เหมือนกันทุกกล่องครับ ถ้าใครชื่นชอบก็ รอชมรีวิวได้นะครับผมเดี๋ยวผมมารีวิวเสียงกลองให้ฟังนะครับโดยผ่านการ record นะครับเป็น Two Track ผ่านตัว Behringer 32 นะครับผม อันนี้กันเดียวกันครับผมเหมือนกัน ผมสั่งมาใช้ทอมนะครับ เราจะมาดูไมค์ snare ไมค์ snare ก็จะเขียนว่า SFM นะครับผม 11 นะครับผม เป็น snare ข้างในก็เหมือนเดิมครับ2อัน กับสติกเกอร์อันนึง กระเป๋านี่ดีเลยนะครับ เห็นไหมครับเหมือนกันเลย ให้ดู อันนี้ snare นะครับ snare ก็จะเขียนเนี่ยครับ S ย่อมาจาก snare นั่นแหละครับ ต่างกันไหม ไม่ต่างเลยครับทุกอย่างเหมือนกัน เนี่ยครับ ต้องดูตัวหนังสือดีๆนะถ้าใครจะเอาไปใช้นะฮะ เอาไปเจาะดีๆนะครับข้างในก็ เขียนเหมือนกันนะครับเนี่ย เขียนเหมือนกันเขียนบอกเหมือนกัน ก็ ต้องลองฟังเสียงครับ ราคาก็ถามว่าแรงไหมก็ราคาก็ สูสีกับแบรนด์อื่นๆเลยนะครับ แล้วแต่คนชื่นชอบนะฮะส่วนตัวนี้น่าจะ ออกแบบไปทางสตูดิโอนะครับซะส่วนใหญ่นะฮะ live sound ยังไม่ได้ลองนะครับ เดี๋ยวจะมาลอง เซตนี้อยู่ที่ 20,000 20,000 กว่านะครับ ถ้าใครมีงบก็ ชื่นชอบตัวไหนก็จัดตัวที่ชื่นชอบนะครับ แต่ผม ไว้ใจแบรนด์ Franken นะครับ เพราะว่าผมได้ลองใช้ไมค์ของ Franken มาแล้วนะครับ คือแบบโหเสียบแม่งเสียบแล้วดีเลย แต่ถามว่ามันมีข้อเสียไหม มันมีทั้งข้อดีข้อเสียครับ ตัวไมค์ของ Franken ที่เป็นไมค์ล้อนะครับ มันเป็น supercardioid เหมือนกึ่งกึ่งคอนเดนเซอร์นะครับ ซึ่ง เวลาใช้ใน stage นะครับ เรื่อง feedback จะมาเร็วมากๆ เราก็เลยต้องจัดการ feedback ให้มันดีนะครับ แต่ถามว่าคุณภาพดีไหม ดีมากครับ นี่ครับ วันนี้ วัสดุดีมากครับ ทนแน่นอนไม่ต้องห่วงครับ ดีมากแค่นี้นะครับ เรามาดูตัวคลิกกัน นี่ครับ คลิกก็ไม่ได้ใหญ่นะครับ ดุดันมาก เราจะลองดู ครับผมก็มีประมาณนี้นะครับ หลักๆนะครับ แล้วเรามา insert ภาพให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ละไมค์แต่ละตัวนะครับ แต่ละรุ่นเอาแค่ 3 ตัวพอนะ ลองยังไงก็ได้ นี่ครับ เดี๋ยวจะมา insert ไมค์กัน ครับผม รอติดตามฟังเสียงครับ